สวัสดีพี่น้องชาวเกมเมอร์ที่น่ารักทุกคนวันนี้ก็มาอยู่ในการแนะนำเกมมือถืออีกเช่นเคย วันนี้เรามาอยู่กันในเกม Toy Odyssey The Lost and Found เข้าไปดูในตัวเกมกันเลย
What? What's going on? Where am I? I feel like I've been. I hope someone around here can tell me what's going on exactly.
ทำไมเราเป็นตัวเล็กอะกระโดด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  คือครับ ทำไม โอ้มูฟอ้าวอะไรเนี่ย ครับดาบ พอ ไป ทางไหนเอ่ย
Oh, hi.
They call me.
Yeah.
โอ้คุยกับยุงด้วย
Just as he's been.
Yeah.
ใช่ไหมใช่ยุงไหม
Maybe I can help you figure it out. I need something interesting to do anyway.
ไปทางไหน Open the door ทำไมเปิดประตู
Hey, you there. Can I ask you a question? Hey, what?
อ้าว อะไรเพื่อน โอ้โห จะอะไร
Well, yeah.
อะไรรีบมองอยู่เลย
Is there any? I wish I
Absolutely.
Oh, that's perfect. Thank you so much, Buck. Bye. I'll talk to you soon.
นี่มันคืออะไรเนี่ยซามูไรมันคืออะไร
Any news from the battlefield?
ไปต่อ อะไรก็ไม่รู้พี่ยังไม่ทันได้สู้เลย มายุง
Something's not right.
You know,
Like,
how can
let's find out.
เฟี้ยงได้เฟี้ยงหมูเฟี้ยงหมูเฟี้ยงหมู เฮ้ยเฮ้ยศัตรูมา ทำไมเราเฟี้ยงไอ้หนูไม่ได้อะ What is that? มันคืออะไร เราก็ไม่ถนัดซะด้วย โอ้โหตายอีกแล้ว โอ้โหโดนกิน โหเล่นยากเหมือนกันเนี่ย เล่นเราเล่นไม่เป็น ไปทางนี้ได้ไหมเราไปทางอื่นได้ไหมเนี่ยรู้สึกทางนี้จะสู้ไม่ไหว เดี๋ยวดูกันคร่าวๆนะครับ เอาไปไม่ได้เลยทีนี้ซวยแล้วกระโดดจ้ำสองชั้นไง ยูฮู ทำไมเรากลายเป็นเด็กแคะเฉยเลย ไหวไหมเนี่ยทางนี้ มาดิ มาดิ เออ เอาขึ้นไม่ได้อีกโอ้ เอาไปก็ไม่ได้มุดได้ไหมเนี่ยมุดก็ไม่ได้เดินก็ไม่ได้ บังคับยากไว้นะเนี่ยเพราะเราก็ไม่ ได้ติดว่ะ เราก็ไม่ถนัดโอ๊ย เอาดิเอาดิเอา นี่ได้เหรอเอาฟันแบบนี้ก็ได้เหรอแบบนี้ก็ได้เหรอแบบนี้ก็ได้เหรอ แล้วทำไมไม่ขึ้นโซฟาไปละพื้นฮะ เราก็ไม่ถนัดบังคับแบบนี้ซะด้วยโอ๊ยไปไงลูก ใครมาเสียงใครเดินมาอีกแล้วโอ้ยขึ้นดิ โอ้ยช่วยด้วยช่วยด้วยขึ้นไม่ได้ โอ้โหเสียง ไปไงล่ะทีนี้ เปิดตู้ เปิดดิ มีอะไรอีก โอ้โหเจออะไรเนี่ยอะไรเนี่ยไอ้เดี๋ยว กลับก่อนกลับก่อนอะไรเนี่ย ดุจังวะไอ้ตัวนี้ ดุจัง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 นี่สาบให้ ดุเหลอดุเหลอฮะดุนักเด้อ เฮ้ยอะไร เฮ้ย เฮ้ยทำไมจะปลาได้เนี่ย อุ้ยอุ้ย อุ้ยอุ้ย อุ้ยอุ้ยไป เอา เฮ้ยประตูเปิดไม่ได้สวยแล้ว เป็นไงล่ะ โอ้กดแช่มันจะกระโดดสูง โอ้ย ฟันได้ไหมเนี่ย มาดิ มาดิ โอ้โหไม่โดน โอ้โหจะตายกันไหมเนี่ย มาดิ มาดินี่แน่ บ้า เอาล่วงโอ้โหยิงขึ้นยากๆอยู่ เออเอาดี โอ้ย โอ้โหต้องใช้ทักษะเหมือนในเกมนี้ก็ไม่ใช่ว่า โอ้โหเรียบร้อยตายอีกแล้วพี่น้อง โอ้โห นี่ครับตัวเกมคร่าวๆก็จะประมาณนี้ เฮ้ยนี่คืออะไรอ่ะ ไหนมีอะไรอ่ะ อัปเกรด อัปเกรดไม่ได้อีก เอ๊ะนี่มันมีจำกัดไหมเนี่ย มานี้ ให้ดูกันอีกทีครับ เฮ้ย แรงด้วยโอ้โหตีแรง โอ้ยใจเย็นไอ้ดาบยักษ์ใจเย็น มาดิมาดิเพื่อนมาดิมาดิเอามาดิมาดิเอาหมดแล้วเหรอมาดิมาดิมาดินี่ เพลินๆนะครับเกมนี้แต่ก็ใช้ทักษะเหมือนกันนะไม่ได้ว่า ก็ถือว่าเล่นยากอยู่นะเนี่ย ผมว่าต้องถ้าเป็นจอยน่าจะถ้าเล่นกับจอยได้น่าจะง่าย โอ้โหล่วงอีกเนี่ย ไปดูทางนี้ เราก็ ให้ดูกันคร่าวๆมันประมาณนี้แหละตัวเกม ถึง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 เฮ้ยเดี๋ยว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  โอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเพื่อนใจเย็นเฮ้ยใจเย็นเฮ้ยเฮ้ยใจเย็นดิเฮ้ยเฮ้ยดูไปเปล่า ดูไปดูไปโหถึงตัวเลยเหรอ ก็จะไปเรื่อยๆนะครับศัตรูไปเรื่อยๆ โอ้โหเสียงจนสยองเงี้ยเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว นี่ดิเอาดิธนูเหรอธนูเหรอธนูเหรอ นี่ไงนี่ไง มีอะไรบ้าง ต้องแก้ปริศนาด้วยหรือเปล่าไม่รู้นะ แต่เอาง่ายๆเถอะเรา ไม่เป็น ฟัน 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 ว่าอีกสักพักเราก็คงจะตายแน่ ก็บังคับยากอยู่อะพูดถึงจริงอะเนี่ย เราไม่ชินกับการบังคับแบบนี้ เราไม่ชินใช่ไหมใช่ไหมแล้วก็ปาไม่ได้ด้วย ตาอีก อัศวินมาว้ายล่วงโอ้ยตั้งแต่ตามล่วงตามเรามาอีก ฟันฟัน จุ๊บจุ๊บจุ๊บนี่แน่ ไปกลับก่อน โอ้โหนี่ไงศัตรูเพียบเลยฆ่ามัน เรียบร้อยเห็นไหม เราก็ตาย นี่นะครับสำหรับเกมนี้ ก็คร่าวๆ เกม 2D ภาพสวยเลยอะ แต่ก็ต้อง นะ ถ้าใครถนัดการบังคับแบบนี้จะดีมากเลย
Home is where the heart is, Rand.
ถือว่าเป็นเกมน่าเล่นเกมหนึ่งภาพสวยด้วย สำหรับวันนี้ก็คงจะ ฝากไว้แต่เพียงเท่านี้ เจอกันคลิปหน้าครับ กดติดตาม กดไลค์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย